สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi U Channel นะคะกับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน 100 นิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่ 86 คนจับควัน ชายหนุ่มคนหนึ่ง มีชื่อว่าสินเขาเป็นคนยากจน แต่ด้วยความมานะพยายามทำให้เขาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนกลายมาเป็นเศรษฐี และก็กลายเป็นคนมีฐานะร่ำรวยคนหนึ่ง นอกจากนั้นเขายังสามารถสอบเข้ารับราชการได้อีกด้วย ทำให้เขากลายเป็นคนที่ทั้งมีเกียรติ ชื่อเสียง อำนาจ และก็ความร่ำรวย เขาทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จนได้ครองตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาสามารถรับได้ แต่ทว่า หลังจากที่เขาเริ่มแก่ตัวลง และพระราชาก็สิ้นพระชนม์ไปแล้ว เขาก็ไม่ได้รับความไว้วางใจอีกต่อไป เพราะพระราชาองค์ใหม่นั้นต้องการคนที่หนุ่มกว่าเขามาทำงาน ในที่สุด สินจึงโดนปลด และเมื่อสิ้นอำนาจผู้คนที่เคยรายล้อมเขาก็ค่อยๆหายไปทีละคน มีก็แต่เพียงทรัพย์สมบัติเท่านั้นที่ยังคงอยู่ อยู่มาวันหนึ่ง เมืองนี้เกิดภัยแล้ง ทำให้พืชผลเสียหายเป็นจำนวนมาก ตัวสินเองซึ่งทำการเกษตรก็ได้รับผลกระทบไปด้วย อีกทั้งเรือสินค้าของสินก็เกิดอับปางลง ทำให้การค้าของเขาขาดทุนอย่างหนัก และในที่สุด เศรษฐีสินก็ได้กลายเป็นเพียงชายแก่ที่ยากจนคนหนึ่งเท่านั้น สินซึ่งในเวลานี้ตกอับ กลับรับไม่ได้ในชะตากรรมของตนเอง เขาจึงนอนซมไม่ยอมลุกจากเตียงไปไหน ไม่ว่าลูกหรือภรรยาจะขอร้องยังไงก็ตาม สินก็มักจะคร่ำครวญถึงช่วงเวลาที่เขาเคยประสบความสำเร็จ เคยมีชื่อเสียง และก็อำนาจที่ใครๆต่างก็เกรงใจ หรือไม่ก็คร่ำครวญถึงทรัพย์สมบัติที่เขาเคยมี ในขณะที่ภรรยาและลูกๆของเขาต่างออกไปทำงาน สินก็จะเอาแต่นอนซมแล้วก็บ่นเพ้อถึงความรุ่งเรืองในอดีตของตนราวกับคนบ้า วันหนึ่ง มีนักบวชชรารูปหนึ่งพร้อมกับลูกศิษย์ธุดงค์ผ่านมาที่บ้านของสิน ภรรยาของสินเห็นเข้า ก็ดีอกดีใจเป็นการใหญ่ เพราะคิดว่าสินนั้นผีเข้า จึงตั้งใจจะให้นักบวชไล่ผีให้ เธอจึงเข้าไปเล่าเรื่องราวของสินให้นักบวชฟัง ซึ่งนักบวชชราก็ได้สัญญาว่าจะช่วยรักษาสินให้หาย วันต่อมาเมื่อลูกและก็ภรรยาของสินออกไปทำงานแล้ว นักบวชชราและลูกศิษย์ก็ได้มาเยี่ยมสินที่บ้าน แล้วก็ได้ก่อเตาไฟขึ้นใกล้ๆกับที่นอนของสิน จากนั้นลูกศิษย์ของนักบวชชราก็มีทีท่าเหมือนพยายามไล่จับอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลา ทำให้สินรู้สึกแปลกใจมาก จึงเอ่ยถามนักบวชชราขึ้นว่า ลูกศิษย์ของท่านไม่สบายหรือเปล่า ข้าเห็นเขาทำท่าแปลกๆเหมือนไล่จับอะไรบางอย่างเนี่ย เด็กคนนี้กำลังไล่จับควันอยู่ นักบวชชราตอบเสียงเรียบ จับควัน สินทวนคำอย่างประหลาดใจ ใช่ จับควัน นักบวชชราย้ำ เจ้าหนู เจ้าจะจับควันได้ยังไง ในเมื่อควันน่ะมันจับไม่ได้ มันไม่มีตัวตน ทำไมท่านไม่บอกลูกศิษย์ท่านล่ะครับ สินถามขึ้น ทำไมจะไม่มีตัวตนล่ะ และทำไมจะจับไม่ได้ล่ะครับ ก็ผมเห็นอยู่ว่ามีควันสีขาวลอยมาเนี่ย ลูกศิษย์นักบวชตอบ ก็ที่เห็นนั่นน่ะมันจับต้องไม่ได้ ไม่มีตัวตน สงสัยเจ้านี่ท่าจะบ้าใหญ่แล้ว สินส่ายหน้าเป็นการใหญ่ เมื่อเจ้ารู้ว่าควันไม่มีตัวตน และคนที่ไล่จับควันก็คือคนบ้า แล้วเหตุใด เจ้ากลับไล่จับลาภยศ ชื่อเสียง เงินทอง ซึ่งเป็นเหมือนควันเล่า นักบวชชราย้อนถามสิน ทำให้เขานิ่งอึ้งไปพักใหญ่ ลาภยศ ชื่อเสียง เงินทอง ต่างจากควันไฟตรงไหนกัน มันก็เป็นแค่ภาพมายา ที่ไม่มีตัวตนเหมือนกัน ควันนั้น ล่องลอยไป และไม่สามารถยึดมาเป็นของตัวได้ฉันใด ลาภยศ ชื่อเสียง แล้วก็เงินทอง ก็ล่องลอย และไม่สามารถยึดมาเป็นของเราได้ฉันนั้น เพราะความเสื่อมนั้นเป็นธรรมดาของโลก นักบวชชราสั่งสอนแล้วจึงแสดงธรรมให้ศิลฟังอีกครู่ใหญ่ ก่อนจะลากลับไป และนับตั้งแต่นั้นมาศิลก็เลิกนอนซม แต่กลับออกมาทำงานและไม่เคยบ่นพร่ำเพลอหาสิ่งที่ผ่านมาในอดีตอีกเลย จินตนาการสอนให้คิด ลาภยศ ชื่อเสียงและเงินทองนั้น เราไม่สามารถยึดมั่นมาเป็นของเราได้เลย มันไม่ต่างกับควันไฟที่แม้จะเห็นว่ามีอยู่จริง แต่เราก็ไม่สามารถจับควันไฟนั้นได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ